ต่อไปนี้ ก็เป็นโอกาส ที่จะได้ทำสมาธิกันต่อไป เรียกว่าเราบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญา ศีลเราก็มีแล้ว สมาธิเราก็มีแล้ว ปัญญาเราก็มีแล้ว แต่ว่ายังไม่พอ ยังไม่พอเพียงแก่ความต้องการ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ เราก็ต้องเตรียม ทำให้เต็มที่ ก่อนแต่ที่จะถึงวัน ที่เราจะต้องตาย มันก็มีวันหนึ่งแหละ พูดกันไปพูดกันมาไม่ช้าก็หมดเสียง ก็หมายความว่าตาย ทุกคนก็เดินไปถึงจุดนั้นด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ว่ากันไป เราก็ทำไป เร่งรัด ให้ตัวของเรานี้ ทำศีลสมาธิปัญญา ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ บางทีเราไปมีแต่ศีล บางทีเราไปมีแต่ทาน บางทีเราไปมีแต่สิ่งที่มันไม่ครบมันไม่ถ้วน เราก็ เรียกว่าได้น้อยไป ไม่ครบไม่ถ้วน เหมือนกันกับบ้านของเราเนี่ย มันไม่ครบไม่ถ้วน อะไรอะไรก็มีหมดแต่ไม่มีหลังคา เที่ยวนี้ก็แย่แล้ว มันไม่ครบ มีแต่หลังคาแต่ไม่มีพื้นก็นอนไม่ได้ แม้ก็ต้องครบ ศีล สมาธิ ปัญญา ก็เท่ากับว่าสามขาตั้งของได้แล้ว ถ้าเราขาดไปมันก็เหลือสองขา มันก็ชักไม่ค่อยจะมั่นคง ขาดไปเหลือขาเดียวก็ชักแย่ แต่ถ้าเรามีอยู่ทั้งสามขาก็สบาย ก็หมายความว่าเราได้สำเร็จ ทำได้สำเร็จเป็นอย่างนั้น ต่อไปนี้ก็ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย พากันว่าตามอาตมาจะเป็นผู้นำ <coughs> ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก นั่งสมาธิ บริกรรมพุทโธพุทโธในใจ กำหนดใจไว้ที่ใจ ให้ธรรมะเข้าทางหูรู้ถึงใจ ให้ใจของเรานั้นตั้งเอาไว้ ธรรมะจะหลั่งไหลเข้าไปสู่ใจเอง เพราะว่า ตัวของคนเรานี้ มีร่างกายมีจิตใจ ถือว่า สมบูรณ์ และมนุษย์เราก็ถือว่า เป็นผู้วิเศษ วิเศษกว่าสรรพสัตว์ทั้งปวง สรรพสัตว์ทั้งปวงนั้น มันไม่สามารถจะมาปฏิบัติธรรมได้ มันเป็นอาเหตุ และมันก็จะต้อง เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดชาติของมัน มันจะมานั่งสมาธิมันจะมาทำอะไรแบบเราไม่ได้ทั้งนั้น นั่นเรียกว่า สัตว์เดรัจฉานต่างๆมนุษย์เรานี้วิเศษกว่า จึงเรียกว่าสัตโตวิเศษโส สัตว์วิเศษ สามารถเข้าใจกันได้สามารถพูดกันได้ สามารถปฏิบัติธรรมได้ต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้น เราจึงถือว่ามีโชคลาภอันวิเศษ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นลาภอย่างยิ่ง กิจฉังมัจจานชีวิตัง การจะมีชีวิตมาถึงวันนี้ก็ยากอย่างยิ่ง กิจฉังธรรมัสสวนัง การจะได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยากอย่างยิ่ง กิจโฉพุทธานามุปโด การอุบัติบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็ยากอย่างยิ่ง ทั้งสี่ประการนี้เรียกว่าสี่ยาก ยากแรกก็คือการเกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ไม่ใช่เป็นของง่าย เพราะอะไร เพราะว่าการเกิดเป็นสัตว์มันเป็นของง่ายนัก เหมือนกันกับมดอย่างนี้ ลังหนึ่งลังหนึ่งไม่รู้มันเท่าไหร่ ปลวกอย่างนี้ลังหนึ่งลังหนึ่งไม่รู้มันเท่าไหร่ มันก็เกิดขึ้นมาง่าย ส่วนมนุษย์นั้นเกิดขึ้นมายาก เพราะว่า ต้องมีบุญ มีวาสนา มีบุญมาแต่อดีต จึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ และเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะมีชีวิตมาอยู่ถึงวันนี้ก็ไม่ใช่ของง่ายอีกแล้ว บางทีถูกเขาไปโยนน้ำทิ้งตั้งแต่เด็ก หรือถูกเขาเอาไปทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมาไม่ได้ตายไป บางทีเกิดมาโตหน่อยก็ตาย บางทีเกิดมามีโรคมีภัยอยู่ไม่ได้ก็ตาย กว่าจะมาถึงวันนี้ก็เรียกว่าผ่านมาเยอะ เรียกว่ายากหนักหนาที่เราจะ มีชีวิตผ่านมาถึงวันนี้ และยากสามก็คือการฟังธรรม การฟังธรรมนั้น ไม่ใช่ง่ายนัก บางทีเราเกิดมาก็ไม่พบพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ฟังธรรม หรือเกิดพบพระพุทธศาสนาแต่ไม่ศรัทธาก็ไม่ได้มาฟังธรรม หรือเกิดศรัทธาแต่ว่าร่างกายของเราทุพพลภาพก็ไม่ได้ฟัง หรือว่าเกิดศรัทธาแต่ไม่มีพระเทศให้เราฟัง อย่างนี้เราก็ไม่รู้จะไปฟังที่ไหน จึงเป็นสิ่งยาก ยากสี่นั้นคือการอุบัติบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติบังเกิดแต่ละองค์นั้น ต้องบำเพ็ญบารมีมา ถ้าผู้ที่เป็นวิริถ้าเป็น ปัญญาบารมีอย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่ ก็เรียกว่าบำเพ็ญบารมีมา เพียงสี่อสงไขยแสนกัปก็ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า ศรัทธาธิกะ เรียกว่าปัญญาธิกะอย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ย อย่างพระพุทธเจ้าองค์อื่นก็เรียกว่าเป็นศรัทธาธิกะ ถ้าเป็นศรัทธาธิกะก็ต้อง8อสงไขยกว่าจะได้มาสำเร็จ ถ้าหากว่าเป็นวิริยาธิกะ ก็จะต้องใช้เวลาถึง16อสงไขย จึงจะได้ มาอุบัติบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็กัปหนึ่งกัปหนึ่งนั้น จะมีพระพุทธเจ้าไม่กี่องค์ อย่างกัปของเราเรียกว่าภัททกัป กัปอันเจริญหรือเรียกว่ากัปดี มีพระพุทธเจ้าถึง5พระองค์ด้วยกัน คือพระพุทธเจ้า กุกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคม พระพุทธเจ้ากัสสโป และพระพุทธเจ้าโคตโม ที่เราพากันนับถือท่านอยู่นี่ แล้วยังเหลืออยู่อีกองค์หนึ่งคือพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตโย นั่นเป็นองค์ที่5และเมื่อพระศรีอาน มาบังเกิดแล้ว หรือสัตว์ขนสัตว์พ้นจากทุกข์ไปแล้ว ก็เป็นอันว่าแผ่นดินนี้ก็จะถึงการละอวสาน แล้วก็ตั้งกลับกันใหม่ การตั้งกลับใหม่กว่าจะเป็นกลับขึ้นมาได้นั้น ก็ นานมาก ท่านเปรียบเหมือนกันกับว่า ภูเขาสูงได้100 โยชน์ แล้วก็มีเทวดามากวาด วันละครั้ง แล้วก็ ภูเขาที่สูงนั้นเตี้ยลงเสมอดินเรียกว่ากัปหนึ่ง มันก็นานเหลือเกินน่ะ เพราะฉะนั้นในสรกัป จึงมีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวสององค์ หรือว่าบางกัปอย่างนี้ก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว มาภัททกัปของเรานี้มีพระพุทธเจ้าถึง5พระองค์ เพราะฉะนั้นยากสี่ ก็คือการอุบัติบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าทั้งสี่ประการยากสี่นั้น เราก็ได้ประสบพบได้ด้วยกันทุกคนแล้ว เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเกิดมามีชีวิตอยู่ถึงวัดบัดนี้ เราเกิดมามีศรัทธาฟังธรรม เราเกิดมาได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาแทนพุทธองค์ ก็เรียกว่ายากทั้งสี่ประการนั้น เราก็ได้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นยังอยู่ว่า ความอดทนขันติ เราจะมีเพียงไหน วิริยะเราจะมีเพียงไหน อุตสาหะเราจะมีเพียงไหน ที่เราจะปฏิบัติให้เกิดขึ้นซึ่ง ความดีความงามก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการก้าวหน้าของจิตใจของการปฏิบัตินี้ เป็นอันว่าเป็นความก้าวหน้าที่จะต้อง มีผลให้แก่จิตใจของเรา ที่ใจของเราจะต้องไปเกิดต่อไป เพราะว่าใจนี้ไม่ตาย ร่างกายตายไปแต่ใจไม่ตาย ใจนี้จะต้องไปเกิดต่อไป แต่ในเมื่อเราพากันปฏิบัติ ความดีได้แล้วในพุทธศาสนา การก้าวต่อไปก็คือก้าวไปอย่างมีประโยชน์ ก้าวอย่างที่การบรรลุก้าวไปอย่างที่เรียกว่าก้าวไปหามรรคหาผล นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จึงเราควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีความตั้งใจที่แน่วแน่หรือเรียกว่าขันติความอดทนวิริยะความภาคเพียรเป็นต้น เมื่อเราใช้ความสามารถที่มีอยู่แล้วกลุ่มก้อนของการปฏิบัตินั้น ได้เพิ่มเป็นวาสนา ได้เพิ่มเป็นบารมีต่อมา จึงทำให้การที่เราเป็นมนุษย์หรือเราพากันมีชีวิตอยู่ในขณะนี้และปัจจุบันนี้ เป็นชีวิตที่สูงส่งด้วยค่า เรียกว่าค่าสูงเหลือเกิน คนในสมัยก่อนแสวงหา พระพุทธศาสนานี่ พากันเดินตามหาเช่น พวกฤาษีทั้ง500มาจากภูเขาหิมวันประเทศ ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดแล้วก็พากันเหาะมาจาก หิมวันประเทศมาฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบ ฤาษี500ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป และยังมีอีกประชาชน ที่เป็นพระราชา และที่เป็นเศรษฐี พากันออกบวชนับจำนวนมาก แล้วการออกบวชของท่าน ก็แสวงหาความดี คือแสวงหาความพ้นทุกข์ทั้งนั้น การที่จะพ้นทุกข์ได้ก็คือการปฏิบัติจิตใจ ที่เรากระทำให้เป็นปฐมฌาน กระทำให้เป็นทุติยฌาน กระทำให้เป็นตติยฌาน กระทำให้เป็น จตุตถฌาน เรียกว่าฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เท่านี้ก็เป็นโอกาสที่จะ กระทำ วิปัสสนาต่อไปได้ เพราะว่าการกระทำวิปัสสนานั้น ต้องอาศัยสมถะเป็นเครื่องพอเพียงซะก่อน ถ้าสมถะไม่พอเพียง เราไปดำเนินวิปัสสนา มันก็เป็นวิปัสสนาไปไม่ได้ การพอเพียงของสมถะนั้น คือการทำจิตเข้าถึงฌานที่สี่ หรือเรียกว่าจตุตถฌานนั้น จตุตถฌานนั้นเปรียบเหมือนกันกับ ผู้ที่เข้าไปอยู่ในที่ป้องกันเต็มที่ ไม่มีกระสุนลูกปืนลูกระเบิดอันใด ที่จะเจาะเข้าไปถึงผู้นั้นได้ ผู้นั้นก็อยู่ได้ด้วยความไม่หวาดเสียว เรียกว่าอยู่ด้วยความไม่มี อารมณ์ต่างๆที่จะเข้าปะทะเข้าไปได้ อย่างนั้นเรียกว่าเป็นฌาน คือถ้าทำจิตได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นฌานขั้นสูงสุด ในการที่เรามีฌานสูงสุดแล้ว ท่านก็ให้ดำเนินคือดำเนินมหาสติปัฏฐาน การดำเนินมหาสติปัฏฐานนั้น ก็คือตั้งสติ ไว้ที่มหาสติปัฏฐาน ตั้งสติไว้ที่มหาสติปัฏฐานก็คือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสี่นี้คือการพิจารณา กาย สติปัฏฐานที่หนึ่งคือกายานุปัสสนานั้น หมายถึงการพิจารณากาย เมื่อจิตของเรานี้ ได้เข้าไปพิจารณากายเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปเมื่อไร จิตนั้นก็เกิดสติ ความมีสติของจิตนั่นแหละ เรียกว่า ทำให้เกิดสติปัฏฐานขึ้น การมีสตินั่นคือสติมันต้องใช้การแก่กล้า สติธรรมดาธรรมดาเรียกว่าระลึกได้แต่ว่าสติแก่กล้านั้นไม่ใช่เพียงระลึกได้อย่างเดียวยังเห็นอีกด้วย อย่างมองดูกายอย่างนี้ ไม่ใช่ระลึกว่าอันนี้เป็นกระดูกซี่โครงอันนี้เป็นกะโหลกศีรษะ แต่ เห็นอีกด้วย จิตนี้สว่าง คือเกิดความสว่างขึ้น เพราะจิตนี้ถ้าเราได้ฝึกเข้าฝึกเข้า ความสว่างของจิตนี้ก็จะต้องเกิดขึ้น อันความสว่างของจิตนี้แหละ ที่เรียกกันว่าดวงตาทิพย์ ดวงตาทิพย์อันนี้เป็นดวงตาทิพย์ ที่สามารถใช้ประโยชน์ให้เกิดเป็นวิปัสสนาได้ พิจารณาดูกาย ท่านเปรียบเหมือนกันกับนายโคฆาต ที่ฆ่าโค อันไหนเนื้อสันอันไหนหนังมัน อันไหนเนื้อขาอันไหนซี่โครงมัน อันไหนไส้ใน นี่พิจารณาเห็นละเอียดละอออย่างนี้ ก็เปรียบเหมือนกันกับ ผู้ที่ทำสมาธิ พิจารณานี้ อันนี้เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมผมขนเล็บฟันหนังเป็นธาตุดิน น้ำเหลืองน้ำเสลดเป็นธาตุน้ำความอบอุ่นในร่างกายเป็นธาตุไฟ ความพัดไปพัดมาเป็นธาตุลม พิจารณาตั้งสติพิจารณาอย่างนี้ จนกระทั่งจิตนี้ไม่วอกแวกไปทางอื่นมองพิจารณาเห็นจริง คือเห็นจริงแจ้งไปจักลงไปว่าการที่ ร่างกายอันนี้ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่แล้วก็แยกใจออกมาจากกาย เมื่อพิจารณาได้อย่างนั้น ก็จะทำให้เกิดเป็นมหาสติปัฏฐานได้การให้เกิดมหาสติปัฏฐานนั้น เรียกว่าเป็นหนทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า มหาสติปัฏฐานเปรียบเหมือนชัยภูมิ การสู้รบ จะตบมือหรือเรียกว่าการสู้รบศึกนั้น ถ้าเรามีชัยภูมิที่ดีเราก็กำชัยชนะได้ ถ้าเรามีชัยภูมิที่ไม่ดี เราก็สู้เขาไม่ได้ กองทัพก็แตกสลาย เหมือนกันกับผู้ที่ พิจารณามหาสติปัฏฐาน พิจารณาไปพิจารณาไป ก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า เราไม่มีสติพอ หรือสมาธิกำลังก็ไม่พอ สติก็มีกำลังไม่พอ เมื่อสติมีกำลังไม่พอ การพิจารณาถึง ร่างกายอันนี้ก็พิจารณาไม่ได้ คือไม่สามารถ ที่จะพิจารณาเห็นได้ เมื่อไม่สามารถจะพิจารณาเห็นได้ ความมีสติมันก็ไม่แก่กล้า แต่ถ้าพิจารณาเห็นได้ ความมีสติอันนี้ก็แก่กล้าขึ้น การแก่กล้าของสตินั้น จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องได้รับการอบรม การอบรมนั้น เราจะสังเกตได้จากการที่เราอบรมเด็ก เด็กนั้นจำเป็นที่จะต้องให้มีตารางการทำ วันนี้เช้าแกถูบ้าน กลางวันแก ไปโรงเรียนกลับคืนมาแก ทำการบ้าน ต่อไปแกล้างชาม ต่อไปแกทำความสะอาด ข้างล่างอะไรอย่างนี้ นั่นเรียกว่าอบรมเด็ก ถ้าอบรมอย่างนั้นได้เด็กนั้นก็เป็นเด็กดี สามารถที่จะ พัฒนาตัวของมันขึ้นไป เป็นเด็กที่ดีได้ เหมือนกันกับการอบรมสติ การอบรมสติเราก็ต้องมีตาราง เช่นอย่างเมื่อเวลาตอนเช้าเราทำอะไร เวลากลางวันเราทำอะไร เวลาเย็นเราทำอะไร เราต้องมีสติ เขาเรียกว่าสติปัฏฐาน ต้องให้ มันอบรมคือหมายความว่าอบรมให้เป็นขั้นเป็นตอน คืออบรมให้เกิด ความมีระเบียบ ของการปฏิบัติ การทำให้เกิดมีระเบียบของการปฏิบัตินั้น ก็คือการวางตารางให้ กับที่เราพากันปฏิบัตินั่นเอง เมื่อเราได้ขั้นนี้ แล้วเราก็ต้องขยับต่อไป คือพิจารณากายเห็นแล้วใช่ไหม เมื่อพิจารณากายเห็นแล้วเราก็ทวนกระแสจิตของเราว่า ใครเป็นผู้เห็น เหมือนกันกับเรา พากันนั่งอยู่ในที่นี้มองไปดู ว่าอ๋อนั่นประตูหน้าต่าง ที่มองไปดูประตูหน้าต่างนั้นตัวเรานั่งอยู่ในที่แห่งเดียว เหมือนกันกับที่เรา ได้ กำหนดสติ กำหนดสติของเรากำหนดไว้ที่เดียว แล้วเราก็มองไปดูว่า อันนี้เป็นกระดูกอันนี้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นต้นอย่างนี้ ถ้าเรากำหนดตารางเอาไว้ได้ ว่าเรานั่งสมาธิ1 ชั่วโมงเราพิจารณาซะ20 นาที เรานั่งสมาธิ20 นาทีเราพิจารณาซะ สัก5 นาทีอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นข้อกำหนดหรือเรียกว่าตาราง ในการที่เราจะอบรม คืออบรมบ่มอินทรีย์ การอบรมบ่มอินทรีย์ถ้าหากว่าทำได้อย่างนี้ จิตนั้นก็จะเป็นมหาสติปัฏฐานที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ส่วนการที่จะเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น มันก็เป็นไป เองมัน เพราะว่าส่วนทั้งสี่นั้นเป็นนามธรรม เรานำเอามา พิจารณาให้ง่ายๆเหมือนกันกับเราพิจารณากายนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะพิจารณาเวทนา เมื่อเวลาพิจารณาเวทนาก็คือพิจารณาว่า เวลาจิตสบายนั้นเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เวลาที่มันไม่สบายเราก็ไม่ทุรนทุราย อย่างนี้เรียกว่าเราทำสติในเวทนา เมื่อเวลาจิตมันฟุ้งซ่านเราก็กำหนดรู้ ในที่สุดเราก็ดึงมันมาไม่ให้มันฟุ้งซ่านต่อไป อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนา เวลาที่อารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น คิดดีบ้างคิดชั่วบ้างเราก็คิดว่าอารมณ์มันก็สักแต่ว่าอารมณ์ ในที่สุดมันก็หายไป อย่างนี้เรียกว่าพิจารณาเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นผู้ที่ จะเดินทางต่อไป เพื่อความบรรลุ เราก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเอาชัยภูมิคือมหาสติปัฏฐานนี้ไว้ เป็นข้อปฏิบัติ เมื่อเรามีข้อปฏิบัติถูกต้อง ก็เหมือนกับเราเดินทางถูก ในที่สุด ก็จะประสบผลสำเร็จสมความปรารถนา สมความต้องการสมความที่เราเป็นพุทธบริษัท ซึ่งจุดประสงค์สุดท้ายปลายทางก็คือความบรรลุนั่นเอง